ดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า พอดีคำนะครับ อยู่ในแอป ประลองหมากรุกไทยนะครับ ถ้าเป็นชื่อฝรั่งก็ Thai Chess Duel นะครับ สามารถโหลดฟรีได้ทางทาง Play Store นะครับอ่าแต่คู่มาเจอกับครูแกะนะครับเปิดเป็นเบี้ยคู่กลางก็รับด้วยม้าซ้ายนะครับ ครูแกะนะครับ ครูแกะก็มีเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตีเลขกลมๆก็ หนึ่งพันห้าร้อย ครับจังหวะนี้แทงเสาะริมไปก่อนครับ แบบนี้นะครับกินตัดเบี้ยเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทิ่มใส่โคนนะครับ อ้าวคู่ต่อสู้ไม่ใช้เบี้ยกินครับฝังสูงไปครับ ค่อยๆยึดตำแหน่งไปนะครับ คุมพื้นที่ครับได้สูงสองตัวนะครับ คู่ต่อสู้ตีทางปีกซ้ายมาเก็บโคนขึ้นไป เดี๋ยวเราจะเก็บขุนทางด้านปีกขวาเหมือนเดิมครับ สไตล์ไก่ก้าวฟ้าครับเก็บขุนทางด้านปีกขวาครับม้าซ้ายครับ คู่ต่อสู้โยกม้ามาในตำแหน่งของม้าชงน ต่อโคน ทิมเบี้ยสกัดยังยังยัง เม็ดเขาไหลมาได้อยู่นะ จังหวะนี้ก็ กำลังสองจิตสองใจนะครับ เราจะหนีขุนหรือว่าจะไงก่อนนะครับ หนีขุนดีกว่านะครับ เพื่อให้เรือนะครับได้เชื่อมถึงกันคู่ต่อสู้นำเรือมาส่องตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็เก็บขุนเข้าป้อมอ้าขุนพึ่งใบบุญครับ ขุนพึ่งใบบุญก็คือขุนที่อยู่ตรงกันนะครับ จังหวะนี้ก็มอนยันหลักขึ้นไปนะครับคู่ต่อสู้ไม่กินกับเราครับก็ เอาเรือมา support เม็ดก่อน นะครับ ครูแกะ นำเรือมาประกบคู่แบบนี้นะหมุนม้าครับ เดี๋ยวเราจะนำเม็ดขึ้นไปแทนนะครับ คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยมาแบบนี้เอาเบี้ยในขึ้นมาให้กินก็กินครับ กินเข้าไปแล้วก็ ยกเม็ดขึ้นไปนะครับรับแขกนะครับแขกมาแล้วนะครับ แบบนี้ ก็มีต่อเม็ดนะครับ ต่อเม็ดกับ ยกม้าขึ้นไปครับ เดี๋ยวคู่ต่อสู้อาจจะหมุนม้าและทิ่มใส่โคนเราก็เป็นได้นะครับ ยกม้าขึ้นไป คุมแท่นนะครับ อ่าคู่ต่อสู้ทำท่า จะซ้อนเรือแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะซ้อนเรือทาง ทางไหนนะครับ ยกโคนขึ้นไปดีกว่านะครับดันโคนขึ้นไปนะครับ ขอคุมแท่นไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้กินอืมเอาม้ากินขึ้นไปครับ อืม จริงๆเราน่าจะเอาเบี้ยกินกันไปเลยเนาะ แต่เราก็ยังอยากได้แท่นอยู่นะครับ ขยับขุนมาผูกเบี้ยนะครับ ผูกเบี้ย ครูแกะนี่ก็ได้ปะทะกับไก่เก้าฟ้ามาหลายครั้งนะครับ หลายครั้ง ขยับเรือแบบนี้ ต่อเม็ด เม็ดเขายืนสวยจังนะครับ ต่อเม็ด ต่อเม็ดขึ้นไปครับนะครับ เราจะได้นำมาตัวล่างนะครับ ไปยืนแท่นริมกระดานนะครับ จับกินเบี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ เปิดช่องตรงกลางให้โคนขึ้นไปใช้งานนะครับ อืม แต่สีขาวก็ยังไหลโคนขึ้นมาได้อยู่นะครับ ถ้างั้นเราถอยม้ากลับไปไหม ถอยม้ากลับไปจับเบี้ย จะยกม้าอีกตัวนึงขึ้นไปจับลุมกินเบี้ยกันนะครับ อืม เรารุมกินเบี้ยเขา เขาก็เอาม้ามายก ยกม้ามารุมกินเบี้ยเราได้เหมือนกันนะ ยกม้ามาต่อม้าแล้วรุมกินเบี้ยเราเหมือนเดิม เหมือนกัน อืม แก้เกมได้ดีนะครับ แก้เกมได้ดีหมากสีขาว ก็คงต้องกินกันครับ กินกันแล้วก็นำเรือไปผูกเบี้ยนะครับ ม้ากินควบเข้าไปครับ อ่า ม้ากินขึ้นมาก็นำเรือไปผูกครับ ม้าสีขาวจับกินเบี้ยเราอยู่นะครับ ให้กินไม่ได้นะครับ เพราะเบี้ยคู่ริมคู่นี้ถ้าหงายไปแล้วกลับมาใช้งานนี้ สีดำน่าจะแพ้นะครับ แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้โคนของเราขาดอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับไป จะเปิดโคนขึ้นมา เอาไงดี ไม่ให้โคนเขายืนม้ายืนดีกว่านะครับ ยอมปิดแล้วครับ เพราะว่าท่านที่ตำแหน่ง ตำแหน่งเนี้ยไม่มีตัวไหนไปยืนแล้วนะครับ ก็ปิดแท่นครับปิดแท่น ดันเบี้ยขึ้นไปทำให้ม้ากับโคนของสีขาวนี่ขยายตัวลำบากแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาโจมตีกันตรงกลางนี่แหละ เรายังมีตำแหน่งที่เราจะระเบิดเบี้ยนะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปได้อยู่ แต่ทุกตัวต้องพร้อมก่อนนะครับ ดันโคนขึ้นไปเขากดกินถอยโคนกลับมาผูก เอาเรือมา เอาโคนขึ้นไปครับ ถ้าจะระเบิดเบี้ยขึ้นไปได้คนต้องไปอยู่ ตำแหน่งหน้าขุนนะครับ จะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ แล้วเปิดคลองเรือให้คลองเรือฉอชิงนะครับให้ ให้เราได้ได้ใช้คลองเรือนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นการสับเปลี่ยนตำแหน่งครับโคนจะขาดครับคู่ต่อสู้จะนำม้ามากินเบี้ยนะครับ กินเบี้ยที่ตำแหน่งงองูนะครับงองู ห้านะครับอ่ะเอาคนขึ้นไปผูกก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะโจมตีเบี้ยอ้าถอยม้าไปโจมตีเบี้ยอีกก็ นำเรือมาผูกครับ เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแต่งตัวแป๊บหนึ่ง ก็ขยับเรือมาครับจับกินโคนนะครับ ดึงขากางเกงไว้บ้างนะครับโอ้โจมตีเรือสองลำไม่ไหวครับ แล้วก็ยกเรือขึ้นไปผูกเบี้ยอ่าสร้างความเหนียวแน่นนะครับ เดี๋ยวเราขู่จะซ้อนเรือนะครับ หรือว่าจะระเบิดเบี้ยขึ้นไประเบิดเบี้ยไม่ได้ครับซ้อนเรือดีกว่าครับซ้อนเรือครับ หมากอ่อนซ้อนเรือนะครับหมากอ่อนซ้อนเรือ เมื่อคืนได้เมื่อวานได้ลงคลิปคลิปคลิปเดียวนะครับคลิปเดียว ก็มีภารกิจการงานแล้วก็เป็นวันเกิดด้วยนะครับก็ได้ลงไปคลิปเดียวก็ขอประทานอภัยครับนะครับ ลงคลิปทางช่อง YouTube หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ฝากติดตามรับชมได้ด้วยด้วยนะครับอ่าจังหวะนี้ กินเข้าไปครับ ถ้าเขากินเรือเรานะครับเราจะมีจังหวะเอาม้ากินเรือรุกก่อนนะครับอ่าเราจะได้เรือสองลำนะครับ ไปครับ เอาเรือเอาม้ากินเรือรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันแล้วก็กินเรืออีกหนึ่งที จะเป็นม้าสู้เรือนะครับ แต่เบี้ยเบี้ย เบี้ยเราเป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวนะครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ แล้วก็ดันโคนกินขึ้นไป ค่อยๆกระชับพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้หมุนม้าม้าหมุนเราก็ โจมตีครับ โจมตีจับกินเบี้ยริม ม้ามาผูกขยับขุนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำขุนขึ้นไปลุยเองเลยนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ดีที่สุดครับก็ต้องผูกนะครับครูแกะนะครับต้องผูกอ่านะครับขุนครับ หลังโคนครับ ถ้าคู่ต่อสู้ขยับ น่าจะขยับขุนนะฮะขยับขุนเราจะนำโคนไปต่อไหม นำโคนขึ้นไปต่อครับกินม้ากินม้าก่อน อ่าถอยม้าหนีก็นำเรือกินเบี้ยนะครับเป็นต่อเบี้ยสองตัวครับ อืมโค้ไหลได้ไหม ดันเบี้ยขึ้นไปครับ ดันเบี้ยขึ้นไป เดี๋ยวติดยศให้ พลพลทหารหน่อยนะครับ เป็นแต้มกำเนิดกุมารครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ หนุมานข้ามลงกาครับข้ามไปแล้วเข้าในดินแดนของคู่ต่อสู้ติดยศเรียบร้อยนะครับ ลุกเข้าไปหนึ่งดอกครับอ่าขยับไปแล้ว ให้กินสองเลยไหม นะครับ นำเรือมาไว้หลังโคนเขากินสองหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเราก็ออกหลัง ออกไปท้ายครัวนะครับวิ่งไปสุดกระดานนะครับ คู่ต่อสู้จะกินหรือเปล่า ก็มาลุ้นมาดูกันครับนะครับว่าจะกินหรือเปล่าเหมือน เหมือนจะเห็นนะครับทางนั้นก็กินโคนม้ากิน ม้ากิน ผูกเบี้ย ไปครับ กินโคนเข้าไปนะครับม้ากินกลับมาก็ผูกเบี้ยที่แรกว่าจะรุกนะครับรุกแล้วไปตีท้ายครัวนะครับ แต่ไม่อยากให้ยุ่งยากนะครับ อ่ะ ขยับขุนขึ้นไปดีไหม นะครับถ้าคู่ต่อสู้นำม้ามารุกนะครับเราจะเอาเรือตัดนะครับตัดกินเลยนะครับพอดีคำนะครับก็เป็นต่อเบี้ยสอง สองใบนะครับเบี้ยหงายหนึ่งตัวกับเบี้ยคว่ำครับอ้าวมาจริงๆจริงๆครับก็ กินปักเข้าไป ถอยเบี้ยหงายกลับมาก่อนนะครับถอยเบี้ยหงายกลับมาก่อน ถอยกลับมาขุนโต้อ่ะเอาขุนไปโต้ครับ ลงก็ดันขุนขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยไปรุก รุกปักเข้าไปแล้วก็ดันเบี้ยอีกตัวหนึ่งขึ้นไปแลกนะครับ ขึ้นไปแลกเลยสละเบี้ยไปเลยนะครับ กินก็ถอยเบี้ยหงายกลับมากิน คุมไว้ก่อนนะครับ แบบนี้ก็หงายเบี้ยครับ เดี๋ยวเราจะนำเบี้ยนะครับไปรูดสะเดานะครับถ้าขุนไม่กันอ้าขุนมาโต้ขุนก็นำเบี้ยไปรูดสะเดาครับ ก็สามเบี้ยนะครับพอดีคำอ่าคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้าทั้งช่อง YouTube แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้า สวัสดีครับ